เอาละฮะวันนี้เนี่ยนะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับกับ Garena Undawn นะฮะเกมที่ไม่เปิดสักที <laughs> และแน่นอนนะวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะสำหรับเกมนี้นะครับก่อนที่ตัวเกมจะเปิดกันนะครับในเร็วๆนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยหมายถึงตอนไหนนะครับผมน่าจะสิ้นปีนี่แหละนะครับน่าจะได้เล่นกันนะนะครับผมโอเควันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของอาชีพกันนะครับผมสำหรับอาชีพเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องตรงนี้ละกันนะครับผมก่อนที่ตัวเกมจะเปิดกันนะครับว่าอาชีพของเขาเนี่ยมีกี่อาชีพบ้างนะครับผมโอเคจัดไปจุกรู เกมเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยนะครับจะเป็นเกมหนึ่งเกมนะที่มีระบบอาชีพนะครับเหมือนคล้ายๆกันกับทุกๆเกมนั่นแหละนะครับในแนวเดียวกันสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับ Undawn เนี่ยก็มีระบบอาชีพเหมือนกันนะครับผมในการเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับเราจะต้องเรียนรู้ทักษะอาชีพนั้นๆนะครับเพื่อที่จะฝึกทักษะฝึกความสามารถของตัวละครของเรานะครับผมให้มันแบบเด่นไปทางไหนทางหนึ่งนะครับอย่างเช่นแบบเราเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดไม้เราเป็นอาชีพตัดไม้เนี่ยเวลาเราตัดไม้เราก็จะได้ไม้ที่แบบเกรดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายอาชีพเหมือนกันนะในเวอร์ชั่นล่าสุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือคนตัดไม้นั่นเองนะครับผมสองก็คือคนขุดแร่สามคนเก็บขยะสี่นักล่าแล้วก็ห้า อ่าชาวประมงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกนะครับนั่นคือพ่อครัวนะครับนักประดิษฐ์นะครับคนต่อไปนะครับแล้วก็นักดนตรีเล่ร่อนนะครับแล้วก็ทรชนท้องถนนน่าจะเป็นพวกนักเลงนะครับเนี่ยเลยนะน่าจะเป็นนักเลงข้างถนนนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับซึ่งไอ้หลังๆมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออาชีพอะไรนะครับผมผมสงสัยมากเลย <laughs> นะครับเอาจริงๆอาชีพหลักเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก อาชีพได้คนตัดไม้คนขุดแร่คนเก็บขยะนักล่านะครับพวกนักล่าสัตว์นั่นเองแล้วก็ชาวประมงพ่อครัวนะครับประมาณนี้นะสำหรับแบบอาชีพหลักๆแต่สำหรับอาชีพหลังๆเนี่ยอย่างเช่นนักประดิษฐ์นักดนตรีเร่ร่อนแล้วก็นักเลงข้างถนนแล้วก็คนแก่เนี่ยอันนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับผมเอาจริงๆเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าไออาชีพหลังๆเนี่ยจะมีไว้ทำไมนะนักประดิษฐ์นักดนตรีเร่ร่อนเนี่ยยังพอเข้าใจนะไอ้นักเลงกับคนแก่เนี่ยไอ้สองอันสุดท้ายเนี่ยจะมีไปทำไมวะ <laughs> นะครับเมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ยนะครับมีความชำนาญเชี่ยวชาญในทักษะต่างๆที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับในการเอาชีวิตรอดเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแบบเวลาเรากินสัตว์เนื้อสัตว์ที่มันแบบเน่านะครับผมเราก็จะได้รับสถานะของแบบกินสัตว์เน่าใช่ไหมเราก็จะปวดท้องอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบเรียนรู้ skill คนเก็บขยะเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกินแบบอาหารเน่าเสียโดยที่แบบมันจะฟื้นฟูร่างกายจะไม่มีผลเสียกับร่างกายเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะคือปกติเนี่ยขอทานเขาจะแบบทนแดดทนฝนอยู่แล้วใช่ไหมแบบเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาเราโดนรังสีโดนฝนเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจะต้านทานพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะในเกมนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมาแบบลอยๆนะคือในอาชีพนี้มันมีทักษะขอทานจริงๆนะครับข้อเสียของอาชีพนี้ก็คือเราจะต้องแบบล้างตัวบ่อยอาบน้ำบ่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ยังมีอีกหลายๆอาชีพนะที่เป็นอาชีพหลักๆนะครับอย่างเช่นพวกคนตัดไม้นะครับผมคนขุดแร่เงี้ยนะครับคนรวบรวมอาชีพเหล่านี้เนี่ยครับก็มีความเรียกได้ว่ามีความ สามารถเฉพาะตัวมากๆนะครับ อย่างเช่นเวลาเราเรียนรู้ทักษะการตัดไม้มาเนี่ย เวลาเราตัดไม้เนี่ยเราก็จะได้ไม้ที่มันเกรดดีกว่านะครับผม เราฝึกการขุดแร่มานะครับ เวลาเราขุดแร่ขุดหินเนี่ยเราก็จะได้เกรดที่ดีกว่า เวลาเราล่าสัตว์เราก็จะได้เนื้อที่ดีกว่าเยอะกว่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่อยากเล่นอาชีพอะไรอยากฝึกทักษะอะไรก็สามารถที่จะมาเรียนรู้อาชีพแล้วก็ทักษะตรงนี้ได้นะครับ เวลาเราได้ของมาเนี่ยเราได้เกรดดีๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปวางขายได้นะครับ ผมขายให้คนอื่นในเซิร์ฟก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะนะครับผมที่ใครอยากหารายได้ของเกมนี้นะ ผมว่าน่าจะมีแน่นอนนะครับในการขายของออกมาเป็นเงินจริงสำหรับเกมนี้เนี่ยภายในอนาคตเนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆพวกเกมพวกเกมหลากหลายบทบาทอะใครได้ของดีๆมาก็เอามาแบ่งแบ่งขายกันในเซิร์ฟเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะแบบใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะเกมนี้ผมว่าน่าจะได้นะ ผมว่าในอนาคตของ Garena เนี่ยคนน่าจะเล่นเยอะอยู่พอสมควรเลยนะนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับเกมนี้เราก็จะได้เล่นกันแล้วแหละนะครับอดเอานะครับผมอีกประมาณครึ่งปีนะ <laughs> ครึ่งปีเนี่ยก็ถือว่านานเหมือนกันนะนะครับ <laughs> บอกตรงๆนะทุกวันนี้ผมใจแทบขาดอะนะ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์จะลงนะฮะนะครับผมก็ต้องรอเกมเปิดนะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องเราเนาะก็จะทำเกม Garena Undawn นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่องเดียวในประเทศไทยเลยมั้งที่อัปเดตเกมเนี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเวลาเกมเปิดก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็จะมาชวนเพื่อนๆเล่นเล่นกันนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับพอดีว่าผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะฮะตอนนี้ <laughs> แทบจะเป็นไข้นะฮะบอกได้เลยนะฮะปวดเนื้อปวดตัวไปหมดนอนไม่นอนไม่แซบเลยอะ <laughs> เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย <laughs> โอเคครับฝันดีครับผมสวัสดีครับ